สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา คุยเรื่อง ดาบตีทบนะครับหนึ่งเล่ม นะครับ ที่ จริงๆเล่มนี้ผมขายไปแล้วนะครับ แบ่งให้กับลูกค้า ไปท่านหนึ่งนะครับ ที่มีความชอบ ในเรื่องของ นะดาบที่ทำจากเหล็กตีทบนะครับและมีลายทบสวยงามชัดเจนนะครับ อ่าปลายตัดนะครับเล่มนี้ นะ ถ้าเราดูจากกัน นะครับ เราก็จะพบว่าสันนิษฐานเบื้องต้นนะครับ อันนี้ส่วนตัวนะครับ ความเห็นส่วนตัวเป็นดาบลำปางเนาะ นะครับ ดูจากกันดูจากรูปทรงนะครับ เป็นดาบมาจากทางลำปางนะครับ อ่า นี้มาดูลายลายทบกันนะครับ ลายทบ นะครับ เป็นยังไงนะครับ ลายทบก็คือ ที่เห็นเป็นคราบสนิมนะครับ ส่วนที่เป็นแนวตรงเนี่ย ไม่ใช่ลายทบนะครับ จะเป็นร่องเลือดนะครับ อ่า เห็นไหม แต่มันเป็นร่องเลือดที่มัน จางไปแล้วนะครับ บางๆเนี่ยครับคือร่องเลือดนะครับ นะครับ แต่ตรงเส้นนี้ท่านจะเห็นไหมว่าร่องเลือดกับลายทบทับกันนะครับ อ่า เนี่ยนะฮะ ใกล้ๆกันนะครับ สีที่เป็นลักษณะสนิมเนี่ย จะเป็นลายทบ นะสีดำๆนี่จะเป็นร่องเลือดนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ข้างล่าง ข้างล่างตัวนี้คือลายทบ วิธีดูเนาะ นะครับ มันจะเป็นแนวยาวไม่ตรงนะครับ โค้ง โค้งไปโค้งมานะครับ เนื่องจากเกิดจากการตี ตีดาบ นะครับ มันก็ขึ้นกับแรงทุบของแต่ละรอบหรือช่างแต่ละคนเนาะ นะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูอีกด้านหนึ่ง ลายทบของดาบหนึ่งเล่มเนี่ยนะครับ สองด้านไม่เหมือนกันนะ ด้านนี้เป็นอย่างนี้ ท่านเห็นนะ ท่านจำไว้นะ ท่านดูไว้นะ มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ เราพบว่าเป็นดาบตาเต่า ก็ชัดเจนนะครับ ตาเต่าก็คือดาบลำปางนะครับ อ่า มาดูลายทบนะครับ นี่เห็นไหม ลายทบเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือลายทบนะ ลักษณะของลายทบนะ นะครับ นี่นะครับ เป็นลายทบ แต่ลายทบอันนี้มันจะมาซ้อนกับ อ่าร่องเลือดนะครับ แบบที่ข้างเมื่อกี้นะครับ อ่า ทีนี้มาดูตรงนี้ชัดที่สุดก็คือตรงประมาณปลายใบ นะครับ จะมีร่องเลือด เอ้ย จะมี อ่า ลายตีทบนะครับ หลายแนวเลยนะครับ เป็นการบ่งบอกว่าดาบเล่มนี้มีการตีทบมาอย่างน้อยก็ หกถึงเจ็ดทบนะครับ ถ้าเรานับ นะครับ นี่ตามแนวมาอย่างนี้นะครับ อ่าผมให้ดูนะ อันนี้หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า ห้าหก ประมาณหกทบนะครับหกทบถึงเจ็ดทบนะครับ อ่าทีนี้ ทำไมมันถึงมาหยุดตรงนี้ นะครับ ปลายที่ทบให้ถึงหายตรงนี้ ตรงเนี้ยคาดว่ามีการรับ รับคม นะครับ อาจจะฝนด้วยหินหรือหินลับมีดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ผ่านมานะฮะ ทำให้ร่องรอย ของการตีทบเนี่ย หายไป เราจะไม่เห็น ถึงแม้มันจะเป็นดาบตีทบนะครับเล่มนี้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับว่าเป็นการแบ่งแยกเลยว่า ดาบตีทบเนี่ย บางทีเราไม่เห็นรอยทบ นะครับ เพราะว่ามันได้โดนลบไปโดยหินลับมีด นะครับ เป็นการผสาน ความแตกของ รอยตีทบก็คือรอยแตกของ ของอทบชั้นเหล็กนะครับ ที่ใช้ที่เข้ามาตีเนี่ย แต่เมื่อมันโดนหินลับมีดเข้าไปเนี่ย รอยแตกต่างๆเนี่ยก็จะหายไปก็จะไม่เห็น นะครับ ตรงเนี้ยนะครับเป็นจุดสำคัญเลยนะครับ บางทีท่านเห็นดาบอยู่เล่มหนึ่งเนี่ย มีความเก่านะแต่ไม่เห็นรอยตีทบ ให้ดูนะครับว่าผ่านการขัดมามากหรือเปล่า ที่ผ่านการขัดมามากเนี่ยจะไม่เห็นรอยตีทบนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับเป็นตัวอย่างที่ดี นะครับ ในในดาบหนึ่งเล่มเนี่ยเห็นเห็นไหม รอยตีทบจะมาหยุดอยู่แค่นี้ อ่านะครับ เพราะว่าตรงนี้มันมีการการขัดการรับ อ่ามาอย่างมากมายก็เลยทำให้ มองไม่เห็นนะครับรอยตีทบ นะครับ นี่ ตอนนี้ไม่ใช่ของผมแล้วนะครับ เป็นของลูกค้าท่านหนึ่งท่านซื้อไปนะครับ ก็แบ่งปันกันไปนะครับ เล่มนี้เป็นเล่มที่สองนะครับ ที่ผมเจอว่ามีความสวยมากของรอยตีทบ นะครับ ตาเต่าสวยด้วยนะครับ ก็กันดาบชัดเจนว่าเป็นดาบลำปาง สำหรับที่ท่านที่ชื่นชอบ นะครับ ดาบที่มีรอยตีทบนะครับ ก็ ดูเอาไว้เป็นแนวในการศึกษาได้นะครับ บางทีดาบที่เราเห็นเนี่ยเป็นดาบเก่านะเป็นเป็นดาบตีทบนะ แต่ไม่เห็นรอยตีทบนะครับ ดูว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ อ่า นะครับ สวยงามนะครับ สวยมาก ผมว่าเป็นลายทบที่สวยแล้วก็ชัดที่สุดเล่มหนึ่งที่ผมเคยเจอมานะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ อ่า แค่นี้มีเรื่องมาพูดคุยกับ บรรดาแฟนๆดาบ นะครับ แค่นี้แหละนะครับ ครับผมถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะครับ วันหลังก็จะมี จะมี ดาบที่มีรอยตีทบ เอามาให้ชมอีกครับว่า มันจะมี ลวดลายของลายตีทบเนี่ยยังไงบ้าง เล่มนี้ถือว่าจัดละ แต่มันยังมีอีกอีกหลายเล่ม นะครับผมจะเอามา ทำ เป็นคลิปเป็น อี พี ต่อไปนะครับ ไว้ให้ท่านได้ศึกษานะครับประกอบการสะสมดาบเก่าดาบโบราณนะครับ โอเควันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ